มือดีทำเหรียญลุงตู่ coin แล้วทำไมทุกคนครับ ราคาตอนนี้มันถึงตกแบบน่าใจหายเลยทุกคนครับ ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของเหรียญของ TONY WOODSOME มาแล้วนะครับผม และวันนี้ทุกคนครับถึงเวลาทุกคนที่จะพูดถึงเรื่องของเหรียญลุงตู่บ้าง <laughs> มีคนหลายคนก็อยากให้รู้จักนะทุกคนว่าเหรียญลุงตู่เนี่ยมันคือเหรียญอะไรของเขา แล้วเหรียญลุงตู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของลุงตู่โดยตรงเลยหรือเปล่าอ่าจะบอกว่าเหรียญลุงตู่นี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของลุงตู่นะทุกคนครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ในกระแสของประเทศไทยเนี่ยมีการคึกคักอย่างมากเรื่องของ Bitcoin นะทุกคนจาก Bitcoin นะทุกคนมาสู่ บี เอ็น บี แล้วจาก บี เอ็น บี เนี่ยไปสู่ Doge และจาก Doge เนี่ยมาสู่ ชิป และตอนนี้ทุกคนเหรียญก็มีแบบใหม่ที่มีคนแบบเพิ่งสร้างออกมาเลย โดยอ้างจากผู้นำประเทศไทยเราก็คือลุงตู่นั่นเอง โดยเหรียญลุงตู่เนี่ย LUNGTOO Coin เนี่ยต้องเรียกว่า LUNGTOO Coin ถือเป็นเหรียญแนวโทเค็นการกุศล จะถูก run บน บี เอส ซี หรือ Binance Smart Chain นะทุกคน โดยมันมีฟีเจอร์หลักทั้ง อาร์ เอฟ ไอ Fork ที่สามารถทำการ Auto Burn ได้ เพื่อล็อกสภาพคล่องและระบบ Auto Farming ได้เหมือนกัน แต่ความแตกต่างหลักๆเลยทุกคนครับ ความแตกต่างหลักๆเลยก็คือทางทีมงานเนี่ยจะเอาภาษีการทำธุรกรรมเนี่ยเพื่อไปใช้ในการบริจาคให้กับผู้คนที่ต้องการมัน โดยจะเป็นการโฟกัสไปที่การส่ง Auto Yield นะทุกคนกลับไปหาผู้ที่ยากไร้โดยเหรียญลุงตู่ LUNGTOO Coin เนี่ยนั้นมีจุดประสงค์เพื่อการที่เอาเทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ยมาทำการกุศลและกลุ่มชุมชนที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะทุกคนครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยมันก็จะมีเหมือนกันใน White Paper เนี่ยของเขาเนี่ยจะมีการระบุไว้ว่าการทำ Auto Farm เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยจะถูกนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลมงกุฎเกล้าอีกด้วย โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน และหลังจากนั้นน่ะผู้คนเนี่ยจะสามารถเข้าร่วมโหวตได้ว่าสถานที่ไหนที่จะไปเป็นสถานที่บริจาคต่อไปอ่ะนี่ก็คือข้อดีของเหรียญลุงตู่ coin นะทุกคน จากข้อมูลก็ทุกคน ข้อมูลของ PooCoin นะทุกคน เผยว่าราคาเหรียญของลุงตู่ coin เนี่ยถูกเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัวแล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ผมจะตัดเรื่องศูนย์ออกไปนะทุกคนก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บี เอ็น บี ราคาเปิดนะทุกคน แล้วก็ราคาพุ่งสูงสุดของณวันที่ที่เป็นข่าวนะทุกคน สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก บี เอ็น บี ก่อนจะปรับตัวลงมาเหลือที่ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด บี เอ็น บี ด้วยการที่เข้ามาของ บี เอส ซี เนี่ยหรือ Binance Smart Chain เนี่ยทำให้ผู้คนที่ใครก็ได้ที่สามารถสร้างเหรียญเป็นของตัวเองขึ้นมาได้เว้ยทุกคน มันก็เป็นข้อดีอ่ะและเนื่องจากระบบนั้นอ่ะเป็นระบบแบบเปิดนะทุกคนทำให้มีความเป็น decentralized หรือมีการกระจายอำนาจอย่างมากๆเลย เนื่องจากผู้คนนั้นนะสามารถที่จะเข้าไป ซื้อเหรียญเหล่านั้นได้ผ่านแพลตฟอร์ม Decentralized Exchange อย่างเช่น Pancake Swap ได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องรอเว็บกระดานเทรดบน Centralized List เลย เหรียญลุงตู่เนี่ยจากวันนั้นนะทุกคนวันที่ สิบเอ็ด นะทุกคน แล้วมาวันที่ สิบสอง เนี่ยเหรียญลุงตู่เนี่ยก็ทำการลดลงหดตัวหรือแบบร่วงอย่างรวดเร็วเลยทุกคน ดิ่งลบลงมาอย่างรวดเร็วแถมมีการเปลี่ยนนะทุกคนโทเค็นบนหน้าเว็บด้วย แล้ววันนี้ครับทุกคนล่าสุดเลยผมไปดูกราฟของ PooCoin มาเหมือนกัน เป็นกราฟ week นะทุกคน ราคาเนี่ยผมจะใช้ตัดศูนย์ออกไปนะ ราคาเนี่ยขึ้นไปสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยทุกคนครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วตกลงมาเหลืออยู่ที่ ถ้าเกิดเห็นแล้วแบบกูตกใจอ่ะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มันน้อยกว่าราคาเปิดอยู่แบบมากเลยทุกคนครับ ซึ่งในทางทฤษฎีของตลาดหุ้นนะทุกคน ตลาดที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคือตลาดที่มีหลักทรัพย์ที่มีราคายุติธรรม เพราะข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะให้นักลงทุนเนี่ยชัดเจนและก็แพร่กระจายถึงนักลงทุนอย่างทั่วถึงทุกคนครับ จะไม่เกิดก็คือไม่เกิดการทำกำไรที่มหาศาลทุกคน และจะมีนักลงทุนที่มีกำไรเนี่ยที่เท่าเทียมกันทุกคนครับ มีความรู้เท่ากัน มีกำไรเท่าเทียมกัน นี่คือตลาดที่มีประสิทธิภาพ ส่วนอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพ นักลงทุนเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดการที่นักลงทุนบางรายเนี่ยมีกำไรมากกว่าอีกบางราย นักลงทุนบางรายสามารถทำกำไรได้ดีกว่าบางราย นักลงทุนบางรายสามารถซื้อเข้าแล้วก็ออกได้ดีกว่าบางราย นั่นคือตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งผมมองว่าตลาดที่เกิดขึ้นณตอนนี้สำหรับ LUNGTOO Coin นะทุกคน คือตลาดที่แบบไม่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลข่าวสารอะไรเลยที่จะมาซื้อขายกัน นักลงทุนมารายก็ซื้อซื้อขายกันแบบบางคนก็ได้กำไรดี บางคนก็ได้กำไรแบบลดฮวบอย่างเงี้ย เออบางคนก็ขาดทุนไปเลยแบบยับเยินอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ตรงกับทฤษฎีของตลาดที่มีประสิทธิภาพนะทุกคน มันเป็นทฤษฎีของตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทฤษฎีข้อมูลหลักๆนำมาให้ทุกคนได้ฟังนะทุกคนครับ ตลาดพวกเนี้ยมันก็จะมีความผันผวนซึ่งเยอะอยู่มากนะทุกคน เหมือนกันกับเหรียญของ TONY WOODSOME เหมือนกันครับทุกคน อันนี้โหดร้ายกว่ามากเลยทุกคน ตอนนั้นราคาอยู่ที่แตะประมาณแปด แปดแสนเกือบแปดแสนห้า แปดแสนห้าหมื่น ตกลงมาเหลืออยู่ที่ เจ็ดพัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง <laughs> มันเยอะมาก ราคาของเหรียญลุงตู่นะมันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้า ใช่ไหมแต่นี่ แปดแสน ซึ่งราคามันตกลงมาแบบมหาศาลเลย ทำให้หลายๆคนเนี่ยบางทีว่าพอร์ตล้างไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เข้าไปปุ๊บกูร่วงปั๊บอะไรประมาณนั้นน่ะ การเทรดพวกเนี้ยมันก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเราเลย เออ มันเป็นเทรดโดยเทรดที่ว่าอารมณ์ของคนน่ะ หรือว่ามองกราฟก็ขอซื้อหน่อยอ่ะมองกราฟก็อุ้ยราคามันได้แล้วเอารถขายหน่อย เออ มันก็เลยพอขายปุ๊บก็ขายตามๆกันมา พอซื้อปุ๊บก็ซื้อตามๆกันไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเทรดด้วยอารมณ์เลยทำให้กราฟเนี่ยมันดูแบบไม่มีความแน่นอน เออ แล้วมันก็ไม่มีแหล่งข้อมูลอะไรที่ชัดเจนให้สำหรับเราเลยนะทุกคนครับ คริปโตที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะจะต้องมีความระมัดระวังด้วยนะทุกคน แล้วก็พิจารณาให้เป็นพิเศษนะทุกคน สรุปสุดท้ายเลยทุกคนครับ การที่เราเนี่ยจะเข้าไปเล่นคริปโตเคอเรนซีที่เกิดขึ้นมาใหม่นะทุกคนก็ต้องมีความเสี่ยงนิดนึง เสี่ยงในเรื่องของข้อมูลมันยังไม่พร้อมทุกคนครับ มันยังไม่มีข้อมูลอะไรให้เราบ่งชี้ได้ชัดเลย แล้วก็กราฟก็จะไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่ะง่ายๆก็คือมันเพิ่งมาใหม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจากสังเกตแล้วนะ มันมีแบบขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ตกลงมาแบบน่าใจหายทุกคนครับน่าใจหายบางคนนี่กลัวล้างพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วแน่นอน ใครเนี่ยยังไม่ไปดูเหรียญของโทนี่วูดซัมนะ ลองไปดูได้ที่ช่องของผมเดี๋ยวผมจะทิ้งอันสุดท้ายไว้ให้มันจะขึ้นฝั่งนี้มั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้แหละเออฝั่งนี้ผู้คนแหละฝั่งนี้สักที่นี่แหละแต่ผมจะขึ้นไว้ข้างบนเหรียญของโทนี่วูดซัมว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนครับเป็นคลิปที่แล้วของผมใครยังไม่ดูลองไปดูได้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ตามเลยอ่ะคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม